สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันที่ 26 เมษายน 2021 นะคะ รอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ 12 ออก 00501 เราก็เอาผลที่ได้นี้ไปพิมพ์ในสูตรนะคะ สูตรของแอดมีอยู่ด้วยกัน 12 สูตร ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบ ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ มาเช็คกันเลย สูตรที่1นะคะ เพิ่งเข้ารอบที่ 11 รอบที่ 12 ต่อไปสูตรที่ 2 เราเอารอบที่ 11 มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 นับเพิ่ม ก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เรานับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ ก็มีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 5 เข้า รอบที่ 12 ออก 00501 นะคะ เลข 5 เข้า เลข 1 เข้า ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางว่าเราจะรูดหลักไหน รอบที่ 11 เอารอบที่ 10 มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ 3 นับเพิ่ม จะมีเลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 7 เข้า ทำสีแดงไว้นะคะ คำนวณแล้วได้ 5 นับเพิ่มมี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 ไม่มีสีรออีกสักรอบนะคะ ต่อไปสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 รอบที่ 12 เอารอบที่ 11 มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ 1 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ ก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 5 เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง เลข 1 ก็เข้า ทำสีแดงไว้ รอบที่ 11 เอารอบที่ 10 มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ 4 นับเพิ่มมี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 7 เข้าทำสีแดงไว้นะคะ รอบที่ 10 เอารอบที่ 9 มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 นับเพิ่มก็จะมีเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 นะคะ เลข 4 เข้าทำสีแดงไว้ ต่อไปรอบที่ 9 เอารอบที่ 8 มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 นับเพิ่ม ก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 3 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 8 เอารอบที่ 7 มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ 6 นับเพิ่มมีเลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 6 เข้านะคะ สูตรนี้คือสูตรที่ 3 เข้า 2 ตัวล่างรูดหลังตั้งแต่รอบที่ 8 จนถึงรอบที่ 12 เข้า 5 รอบแล้วนะคะ ลงทุนได้เลย 5 รอบแล้วสำหรับสูตรที่3นะต่อไปสูตรที่ 4 และจะลงทุนให้ดูเนาะ เช็คดูนะคะ เช็คสูตรนะคะ ก็รอบที่ 13 ก็เราจะลงทุนที่ 2 ตัวล่างรูดหลังระบุตัวเลขระบุเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 นะคะ ไปที่ห้อง lotto VIP นะคะเอากำไรมาเล่นนะคะเอากำไรมาเล่น เล่นพอได้ค่ากาแฟพอได้ค่าเซเว่นในแต่ละวันก็พอนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นนะคะ รอบที่ 13 นะคะ ไปที่รอบที่ 13 ไปที่ กดเลขเองนะไปที่2ตัวล่างรูดหลังระบุตัวเลขที่คำนวณได้ก็คือคำนวณได้1นะคะเราก็เอา5ตัวนะมี1มี2มี3มี4มี5เอา5ตัวนี้ไปรูดก็จะได้50ตัวถ้าเราลงทุนตัวละ1บาทก็จะใช้ทุน50บาท นะคะ ก็การลงทุนก็เอากำไรมาเล่นนะคะมีสติในการลงทุนด้วยเอาลงทุนตัวละ2บาทก็แล้วกัน พอได้ค่ากาแฟพอได้ค่าเซเว่นเพราะว่า1วันมี88รอบนะเราก็สูตรเราเข้าแบบเนี้ยนะคะสูตรแอดเนี่ยเข้าแบบนี้ก็คือลงทุนได้แค่รอบหรือไม่ก็2รอบนะเนี่ยเข้าแบบเนี้ยคือ3รอบแรกนี้คือเช็คสูตรนะคะ3รอบแรกเช็คสูตรนะเนี่ยสูตรเข้าแล้วก็ทีนี้2รอบนี้คือลงทุนนะคะ2รอบนี้คือลงทุน ต่อไปแล้วก็เช็คสูตรอื่นเผื่อด้วยเผื่อหลุดนะคะสำหรับคนที่มีทุนน้อยก็ลงทุนตัวละไม่เกินบาท2บาทถ้ามาหลุดเราก็จะได้ตามทุนทันนะคะ ต่อไปสูตรที่4นะคะเอารอบที่12เอารอบที่11มาคำนวณ แล้วได้9นะเพิ่มมี9มี0มี1มี2มี3นะคะเปลี่ยนเป็นสีแดงเห็นสีแดงไหมคะเปลี่ยนเป็นสีดำก่อน ได้คำนวณแล้วได้9นะเพิ่มมี9 0 1 2 3 0เข้านะคะ0เข้า1เข้าทำสีแดงไว้คำนวณแล้วได้8นะเพิ่มมี8 9 0 1 2ไม่มี7ไม่มี6นะคะสูตรที่4ไม่เข้าต่อไปสูตรที่5คำนวณแล้วได้3นะเพิ่มมี3มี4มี5มี6มี7 5เข้าทำสีแดงไว้คำนวณแล้วได้0นะเพิ่มมี0มี1มี2มี3มี4 2เข้าคำนวณแล้วได้8นะเพิ่มมี8 9 0 1 2ไม่มี5รออีกสักรอบนะคะสำหรับสูตรที่5ต่อไปสูตรที่6คำนวณแล้วได้8นะเพิ่ม มี8มี9มี0มี1มี2 0เข้า ทำสีแดงไว้0ก็เข้า1ก็เข้า5ไม่เข้าเราไม่ทำสีแดงไว้นะคะ คำนวณแล้วได้12เอาแค่หลักหน่วยก็คือ2นะเพิ่มมี2มี3มี4มี5มี6เราก็มองแถวที่เป็นสีแดงตัวที่เป็นสีแดงเท่านั้นนะคะคำนวณแล้วได้1นับเพิ่มมี1 2 3 4 5ไม่มี7รออีกสักรอบนะคะต่อไปสูตรที่7คำนวณแล้วได้9นะเพิ่มมีเลข9เลข0เลข1เลข2เลข3เลข0เข้านะคะเลข1ก็เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางว่าเราจะรูดหลักไหนคำนวณแล้วได้9นะเพิ่มมี9 0 1 2 3ไม่เข้าสักตัวสูตรที่7ไม่เข้าต่อไปสูตรที่8คำนวณแล้วได้13เอาแค่หลักหน่วยก็คือ3นะเพิ่ม มี3มี4มี5มี6มี7 5เข้าคำนวณแล้วได้11เอาแค่หลักหน่วยก็คือ1นะเพิ่มมี1มี2มี3มี4มี5รอบที่10เอารอบที่9มาคำนวณนะคะได้5นะเพิ่มมี5มี6มี7มี8มี9 5 เข้าคำนวณต่อไปรอบที่ 9 เอารอบที่ 8 มาคำนวณแล้วได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 นับเพิ่ม มี 1 2 3 4 5 ไม่มี 9 เข้า 2 ตัวบนรูดหลัง 3 รอบแล้วลงทุนได้เลยนะคะ 3 รอบแล้วลงทุนได้เลย ต่อไปสูตรที่ 9 คำนวณแล้วได้ 0 นับเพิ่มมี 0 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 0 เข้านะคะ 1 ก็เข้า 5 ไม่เข้าเราไม่ทำสีแดงนะคะคำนวณแล้วได้ 7 นับเพิ่มมี 7 8 9 0 1 7 เข้า ทำสีแดงไว้ให้สูตรเข้า 3 รอบติดแล้วค่อยลงทุนนะคะคำนวณแล้วได้ 1 นับเพิ่มมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 3 เข้า 4 ก็เข้า คำนวณแล้วได้ 0 นับเพิ่มมี 0 1 2 3 4 3 เข้าคำนวณแล้วได้ 2 นับเพิ่มมี 2 3 4 5 6 6 เข้าคำนวณแล้วได้ 9 นับเพิ่ม 9 0 1 2 3 ไม่มี 4 สูตรนี้เข้า 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ 5 รอบ แล้วก็โผล่มาอีกหนึ่งหลักคือ 2 ตัวบนรูดหน้าอีก 3 รอบนะคะสูตรที่ 9 สูตรที่ 9 ลงทุนได้เลย ต่อไปสูตรที่ 10 คำนวณแล้วได้ 4 นะเพิ่มมี 4 5 6 7 8 5 เข้า คำนวณแล้วได้ 7 นะเพิ่ม 7 8 9 0 1 2 เนาะไม่เข้าแปลว่าสูตรที่ 10 ไม่เข้า ต่อไปสูตรที่ 11 สูตรที่ 11 คำนวณแล้วได้ 3 นะเพิ่มมี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 5 เข้าคำนวณแล้วได้ 8 นะเพิ่มมี 8 9 0 1 2 2 เข้าทำสีแดงไว้นะคะ คำนวณแล้วได้ 4 ได้ 24 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 4 นับเพิ่มมี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 5 เข้า คำนวณแล้วได้ 1 นับเพิ่ม 1 2 3 4 5 ไม่มี 9 สูตรนี้เข้า 2 ตัวบนรูดหลัง 3 รอบแล้วลงทุนได้เลย ต่อไปสูตรที่ 12 คำนวณแล้วได้ 9 นับเพิ่มมี 9 0 1 2 3 0 เข้า 9 0 1 2 3 นะคะ คำนวณแล้วได้ 5 นับเพิ่มมี 5 6 7 8 9 7 เข้า 6 ก็เข้า 7 ก็เข้า คำนวณแล้วได้ 14 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 4 นะเพิ่มมี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 7 เข้า 4 ก็เข้า คำนวณแล้วได้ 0 นะเพิ่มมี 0 1 2 3 4 2 ก็เข้า 3 ก็เข้าคำนวณแล้วได้ 7 นะเพิ่ม 7 8 9 0 1 นะคะ 5 กับ 6 ไม่เข้า สูตรนี้เข้า 2 ตัวล่างรูดหน้าและรูดหลังนะคะ ระบุตัวเลขระบุเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 แล้วก็สามารถจับมัดกันได้นะคะ เอามาจับมัดกันได้ ไปดูที่คลิปย้อนหลังของแอดได้เลยนะคะ สูตรการจับมัด ก็คือสูตรการจับมัดเนี่ยจะได้ 25 ตัวนะคะ ปกติสายรูดนี้จะได้ 50 ตัว แต่ถ้าจับมัดจะได้แค่ 25 ตัว เราจะลงทุนแค่ 25 บาท กำไรก็คือ 1 บาทเท่ากับ 90 ลบ 25 กำไร 65 บาท คือได้เยอะมากนะคะ แต่ว่ามันจะต้องเข้าทั้ง 2 หลักนี้ ถ้าหลักใดหลักหนึ่งหลุดเราก็จะไม่ได้นะคะ ก็คือได้กำไรเยอะแต่ความเสี่ยงสูงนะคะ ก็รอลุ้นรอบที่ 13 ว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ รอลุ้นว่าจะเข้าไหมรอลุ้นนะคะ เหลืออีกกี่นาที น่าจะเหลืออีกประมาณ1นาทีนะคะ รอผลแป๊บหนึ่ง นะคะ วันนี้ใครสะดวกว่างนะคะ ก็ มาดูไลฟ์สดของแอดได้เลย เดี๋ยวแอดจะไลฟ์สดประมาณ 9:30 น.นะคะ อีก 30 นาทีมาเจอกันที่ไลฟ์สดได้เลยนะคะ ที่ YouTube Dberich2563 นะคะ ดูที่ช่อง มาดูไลฟ์สดกันได้นะคะ รอบที่ 13 ออก แล้ว ออก 57213 นะคะ 57213 เอาไปพิมพ์ในสูตรที่ 1 เท่านั้นนะคะ 57213 5 7 2 1 3 มาดูกันสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุด คำนวณแล้วได้ 5 นะเพิ่มมี 5 6 7 8 9 7 เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ ลงทุนได้เลยสูตรที่ 1 เข้า 2 ตัวบนรูดหน้า 3 รอบ ต่อไปสูตรที่ 2 เข้าไหม สูตรที่ 2 คำนวณแล้วได้ 0 นะเพิ่ม มี 0 1 2 3 4 3 เข้า สูตรนี้ก็เข้า 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ 2 ตัวล่างรูดหลัง ต่อไปสูตรที่ 3 คำนวณแล้วได้ 1 นะเพิ่ม มี 1 2 3 4 5 3 เข้านะคะ แอดได้นะ นี่แอดได้ ตัวละ 2 บาทนะ คำนวณแล้วข้อ สูตรที่ 5 คำนวณแล้วได้ 0 นะเพิ่ม 0 1 2 3 4 2 เข้า สูตรนี้เข้า 2 ตัวบนรูดหลังนะคะ ต่อไปสูตรที่ 6 คำนวณแล้วได้ 5 นับเพิ่ม 5 6 7 8 9 ไม่มีสูตรที่ 6 ไม่เข้า สูตรที่ 8 คำนวณแล้วได้ 1 นับเพิ่ม มี 1 2 3 4 5 2 เข้า สูตรนี้เข้า 2 ตัวบนรูดหลัง 4 รอบ ลงทุนได้เลยนะคะ สูตรเข้า 3 รอบลงทุนได้เลย คำนวณแล้วได้ 0 นับเพิ่ม 0 1 2 3 4 3 เข้า สูตรนี้ก็เข้ายาวๆเลย สูตรที่ 9 เข้า 2 ตัวล่างรูดหลัง เข้า 6 รอบนะคะ ลงทุนได้เลย สูตรที่ 11 คำนวณแล้วได้ 5 นับเพิ่ม มี 5 6 7 8 9 ไม่มี 2 สูตรที่ 11 ไม่เข้า สูตรที่ 12 ว่าไง คำนวณแล้วได้ 5 นับเพิ่ม 5 6 7 8 9 1 กับ 3 ไม่เข้า ถ้าจับมัดก็คือไม่ได้นะคะ สูตรนี้ไม่ได้ สูตรนี้หลุดไปแล้ว แต่มาโผล่ที่ 2 ตัวบนรูดหน้า 3 รอบแล้วลงทุนได้เลย เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะ แอดลงทุนได้ นะคะ วันนี้เพิ่งลงทุนไป ได้342แล้ว วันนี้เพิ่งลงทุนไปเดี๋ยวให้ดูนะคะ รอบแรกเลยที่ลงทุนไปเอากำไรมาเล่นนะคะ ก็เมื่อวานก็ถอนไปแล้วก็เลยเหลือ เอา หลักร้อยเล่นแค่หลักร้อยนะ ก็สามารถเล่นได้ วันนี้ก็รอบแรกเลย ได้ 80 บาทกำไร 80 บาทนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ